สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านเด็กๆทุกคนนะคะเรามาพบกันหน่วยหนูทำหนูน้อยทำได้นะคะ หน่วยหนูน้อยทำได้ก็จะมีการแต่งตัว เรียนรู้เรื่องการแต่งตัวการอาบน้ำการล้างหน้าแปรงฟันไปแล้วนะคะเราก็จะมาเรียนรู้ เรื่อง การเก็บของเล่นนะคะก่อนที่เราจะเรียนรู้คุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงก่อนนะคะ อ่าเรามาร้องเพลงเพลงพร้อมๆกันนะคะเด็กๆเก็บเก็บเก็บเรามาช่วยกันเก็บของเล่นเข้าสี เร็ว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 สิ เร็ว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 สิเด็กดีเรามาช่วยกันเก็บ เก็บเก็บเก็บมาช่วยกันเก็บของเล่นเข้าที่มาเร็วเร็วเร็วสิเอ้ามามาเร็วเร็วสิเด็กดีมาช่วยกันเก็บอ้าวเด็กๆเราเรียนรู้เรื่องการเก็บของเล่นกันไปแล้วนะคะเด็กๆเวลาเด็กๆเล่นของเล่นนะคะเล่นเสร็จแล้วเด็กๆต้องเก็บเองเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็เก็บสิ่งของต่างๆที่เราเล่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเกิดเราเก็บของเล่นเรียบร้อยคุณครูก็อยากให้หนูเล่นของเล่นอีกถ้าเล่นที่โรงเรียนถ้าหนูเล่นอยู่ที่บ้านคุณแม่ก็อยากจะให้หนูเล่นอีกใช่ไหมคะไหนใครเก็บของเล่นเองได้แล้ว อ้าวคุณครูยกนิ้วให้เลยนะคะเก่งมากค่ะเวลาเราเล่นครั้งต่อไป เราเก็บเรียบร้อยแล้วของเล่นของเราก็จะน่าเล่น นะคะแล้วก็น่าหยิบน่าจับนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมา คุยกับเด็กๆนะคะเมื่อเราเรียนจบหมดแล้วนะคะคุณครู คุณครูมีใบงานออนไลน์ให้เด็กๆทำทุกคนนะคะระบายสีให้สวยงามเอ๊ะอันนี้ภาพอาบน้ำล้างหน้า อันนี้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะเด็กๆก็ต้องระบายให้ ให้เรียบร้อยให้สวยงามระบายช้าๆนะคะใบงานที่สองก็จะเป็นใบงานการอาบน้ำนะคะ การอาบน้ำใบงานที่สามก็จะเป็นการแต่ง ตัว สำหรับใบงานที่สี่นะคะก็จะเป็นการรับประทานอาหารรับประทานอาหารอย่างไรให้มีมารยาทมีระเบียบวินัยอย่าให้หกเลอะเทอะนะคะระบายสีให้สวยงามสำหรับใบงานสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใบงานสุดท้ายนะคะเด็กๆคุณครูบอกว่าให้เด็ก ลากเส้นโยง ลากเส้นโยงภาพที่เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่สอนนะคะถ้าเด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่สอนนะคะสมมุตินี่อันนี้เก็บของเล่นขึ้นไว้ที่ชั้นเราก็ลากไปนี่เลยเอามาภาพที่สองช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บกวาดถูบ้านกวาดบ้านเราก็ลากไปเช่นนี้เลยสำหรับภาพที่สามเก็บของเล่นอีกนะคะเราก็ลาก ลงมาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ได้คุยได้ให้เด็กๆได้เรียนรู้ หนูทำได้ไปแล้วนะคะคุณครูก็ขอจบคลิปหนูทำได้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ แล้วเราพบกัน คลิปหน่วยถัดไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ